ก่อนอื่นก็สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่เนาะวันนี้ผม ในนามกลุ่มที่4เนี่ยจะขอนำเสนอภาษีเงินได้นิติบุคคลสำหรับเงินได้ที่จ่ายจากหรือในประเทศไทยนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะเป็นหมวด อยู่ในรายวิชาภาษี ชั้นปีที่2ภาคเรียนที่2ก็เองนะครับผม เองแล้วก็เรามาดูดีกว่าว่า ใครต้องมาดูที่2คือผู้มีหน้าที่เสียเงินผู้มีหน้าที่เสียภาษีชนิดนี้ก็คือได้แก่บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศที่มิได้ประกอบกิจการในประเทศไทยและได้รับเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 วงเล็บ 4 วงเล็บ 5 หรือวงเล็บ 6 ที่จ่ายจากหรือในประเทศไทยการเสียภาษีนี้จะเสร็จสิ้นเป็นรายครั้งไปเพราะผู้จ่ายเงินได้ต้องหักภาษีจากเงินได้พึงประเมินที่จ่ายตามวิธีการและอัตราที่กำหนดไว้ก็ตามอัตราที่ตารางที่กำหนดไว้เลยนะครับก็มาตราที่ 4 2 3 4 5 หรือ 6 ร้อยละ 10 แล้วก็มาตราที่ 4 มาตรา 40 2 3 4 ประเภทอื่นๆ 5 หรือ 6 ร้อยละ 15 ตัวอย่างนะครับก็บริษัท RT จำกัดตั้งขึ้นตามกฎหมายอังกฤษตั้งขึ้นตามกฎหมายอังกฤษนะครับและมิได้ประกอบกิจการในไทยได้รับเงินปันผลจากบริษัทกรุงเก่าจำกัด 22,000 บาทต้องเสียภาษีจากฐานนี้และเงินปันผลถือเป็นเงินได้ตามมาตราที่ 4 ตามมาตรา 40 วงเล็บ 4 วงเล็บขอเสียในอัตราร้อยละ 10 ก็วิธีคำนวณก็ตามนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูต่อว่ามาตรา 40 คืออะไรนั่นเองนะครับแล้วก็เงินได้ที่ต้องหักภาษีคือเงินได้หักเงินได้ของบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลต่างประเทศซึ่ง ผู้จ่ายมีหน้าที่ต้องหักภาษีได้ แก่เงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 วงเล็บ 4 วงเล็บ 5 หรือวงเล็บ 6 นั่นเองนะครับผม ก็จะมีเงินได้ที่ต้องเสียภาษีข้อที่ 1 เงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 2 ได้แก่เงินได้เนื่องจากหน้าที่หรือตำแหน่งงานที่ได้รับหรือการรับหรือการรับทำงานให้ วงเล็บค่าธรรมเนียมค้ำประกันเงินกู้ให้ในทางปฏิบัติถือเป็นเงินได้พึงประเมินประเภทที่ 8 ถ้าเกิดเงินได้นิติบุคคลก็ถือเป็นเงินเดือนก็คือประเภทที่ 1 แล้วก็2นะครับเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 43 ได้แก่ ค่าแห่งกู๊ดวิลก็ถ้าเกิดเงินได้นิติบุคคล เงินได้บุคคลธรรมดาก็คือหมวดที่ 3 ก็คือค่าแห่งกู๊ดวิล มาตรา 40 วงเล็บ 3 ก็คือค่าลิขสิทธิ์กู๊ดวิลแล้วก็สิทธิประโยชน์อื่นๆที่ได้เป็นเงินปีหรือเงินได้มีลักษณะเป็นรายปีอันได้มาจากพินัยกรรมนิติกรรมอย่างอื่นหรือคำพิพากษาของศาล แล้วก็ข้อ 3 ครับเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 ได้แก่เงินได้ที่เป็นดอกเบี้ย เงินปันผล โบนัส เงินลงทุนของบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล เงินเพิ่มทุนของบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ผลประโยชน์ที่ได้จากบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ควบเข้ากันหรือรับช่วงกัน หรือเลิกกันนั่นเองครับ เช่นบริษัท True กับ DTAC รวมกันก็จะกลายเป็นบริษัทใหม่ก็จะอยู่ในหมวดมาตรา 40 เช่นกัน แล้วก็ผลประโยชน์ที่ได้รับจากการโอนหุ้นส่วน หรือโอนหุ้น หุ้นกู้ พันธบัตรหรือตั๋วเงิน หรือตราสารแสดงสิทธิในหนี้ ที่บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล หรือบุคคลอื่นเป็นผู้ออก ทั้งนี้เฉพาะซึ่งตีตราเป็นเงินได้เกินกว่าที่ลงทุนนั่นเองนะครับ ข้อที่ 3 แล้วก็มาต่อข้อที่ 4 เงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 5 ได้แก่เงินหรือประโยชน์อย่างอื่นที่ได้เนื่องจากการใช้จากการให้เช่าทรัพย์สิน ก็ถ้าเกิดเงินได้บุคคลธรรมดาก็อยู่หมวดที่ 2 ก็ให้เช่าบ้าน feel นั้น แต่นี่คือนิติบุคคลนั่นเองนะครับ แล้วก็ 5 เงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 6 ได้แก่เงินได้จากวิชาชีพอิสระ เช่น กฎหมาย แพทย์ แล้วก็นักสถาปัตยกรรมสถาปนิก เช่นนั้น เช่นพวกนี้นะครับผม แล้วก็ วิธีคำนวณหักภาษีจากฐานนี้มีหลักเกณฑ์และวิธีการแยกออกตามประเภทของเงินได้ดังนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ประเภทก็คือ เงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 วงเล็บ 4 วงเล็บ 5 และวงเล็บ 6 นอกจากเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บขอดังกล่าวต่อไปนี้ 2 ให้คำนวณหักภาษีในอัตราร้อยละ 15 ก็เหมือนที่วงเล็บที่บอกไปข้างต้นเลย แล้วก็เงินได้พึงประเมินวงเล็บ 40 วงเล็บขอ วงเล็บขอก็คืออัตราร้อยละ 10 ก็คือ วงเล็บก็คือมาตรา 40 วงเล็บ 2 3 4 5 และ 6 ก็คือหักร้อยละ 15 แต่ถ้าเกิดเป็นมาตรา 40 วงเล็บ 4 วงเล็บขอก็คืออัตราร้อยละ 10เองนะครับ แล้วการยื่นแบบแสดงรายการชำระภาษีการหักเงินได้นิติบุคคลณที่จ่ายหัก สำหรับบริษัทต่างประเทศข้างต้น ผู้จ่ายเงินได้ต้องหักภาษีณที่จ่ายและยื่นแบบแสดงรายการและนำส่งภายใน 7 วัน ตั้งแต่วันสิ้นเดือนของเดือนที่จ่ายเงินได้พึงประเมิน แต่แบบแสดงรายการที่ยื่นได้แก่แบบภงด54 วงเล็บถ้าไม่มีการส่งเงินได้ การส่งเงินได้ต่างประเทศก็ไม่ต้องยื่นนั่นเองนะครับผม แล้วก็กลุ่มเราก็มี 6 คน ก็สุรศักดิ์นำเสนอเป็นหลักนะครับ แล้วก็โซฟียาซาเลแมงทำ PowerPoint นูโนอักเกอร์มาบินสาและก็ทำ PowerPoint นะครับ ส่วนนิมุริรอวานิตา และก็นัชริยารวบรวมข้อมูลนั่นเองครับผม ก็กลุ่มเราก็ขอจบนำเสนอไว้เท่านี้นะครับผม ถ้าเกิดอาจารย์มีติชมหรือจะชมเยอะๆก็คอมเมนต์เลยครับอาจารย์ <laughs> ก็วันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ